มาแล้วจ้า
เอาละครับเป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจครับแข่งกันทุไลสาใจแฟนๆทุกทีเลยครับเที่ยวนี้มาดูสิว่าเรือดีลงน้ำแดงเดินนางก็ผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วยบัวหงราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ต้องมาเจอกับเทพเนรมิตเรือแชมป์ถ้วยพระราชทานพี่น้องจากเมืองบัวในนามพี่น้องบ้านปริงบ้านปริงบ้านตาเป็ดบ้านยางเก่า แล้วก็หวานเจี๊ยบ
ถ้าจะพูดถึงสีพาย เทพนรมิตครับค่อนข้างจะได้เปรียบนิดๆผ่านบัวขาวก็ค่อนข้างจะเป็นรองเรื่องฝีพาย เอาละครับท่านผู้ชม ชอบใครเชียร์เอง เราก็ชี้ได้แค่นี้แหละครับ
ผ่านบัวขาวต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วครับถ้าอยากขยับขึ้นมาเล่นถ้วยกอ แต่ถ้าแพ้ ถ้วยขอแน่นอน
ครับ มาแล้วจ้า
เอาละครับเป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจครับแข่งกันทุไลสาใจแฟนๆทุกทีเลยครับเที่ยวนี้มาดูสิว่าเรือดีลงน้ำแดงเดินนางก็ผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วยบัวหงราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ต้องมาเจอกับเทพเนรมิตเรือแชมป์ถ้วยพระราชทานพี่น้องจากเมืองบัวในนามพี่น้องบ้านปริงบ้านปริงบ้านตาเป็ดบ้านยางเก่าพี่น้องจากท่าตุงสุรินทร์เอาละไว้เป็นใครมาจากไหนก็ไม่สนใจแล้วเราจะลงพายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวลึกเปิดศึกวัดใจเต็มทีบนบีกันมาเป็นจ้าละมาเรื่อยๆมันเป็นทีว่าหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายผ่านบัวขาวก็ไม่ยอมเทพเนรมิตก็พยายามเมื่อพยายามยังไงเปิดศึกวัดใจใส่กันมาเลยจ้า
จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเรือคู่นี้มองด้วยตาเปล่านี่ยังดูไม่ออกยังมองไปถูกว่าไปไปใส่กันมาแบบสะเดินสะเดอหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะไปใครจะอยู่มาดูครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยเอาละวะนึกว่ามาแต่ของเราของเขาก็มาเหมือนกันละเว้ย
ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่เทพเนรมิตก็ถือว่าไม่ธรรมดาถือว่าแชมป์สนามบ้านเมืองบัวเอาแล้วเมื่อเจอผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวก็แชมป์บ้านตัวเองมาที่ปีนี้มาเอาแล้วเริ่มไม่ธรรมดาแล้วผ่านบัวขาวเริ่มเบียดขยับขยับขยับทีละนิดขยับทีละนิดเริ่มเบียดจี้จี้ จี้จี้จี้มาแล้วจ้า
เทพเนรมิตเห็นว่าผ่านบัวขาวยังไม่ตีแรงแซงขึ้นมาครับเพื่อสมดุลในการเข้าเส้นชัยลดความเร็วลงนิดนึงประมาณ80 น็อตกว่า1 กิโลเมตรตอนนี้เทพเนรมิตพยายามขยับขึ้นมาตีเชียงคุมเชิงไปก่อนแล้วคุมเชิงไปก่อนแล้วผ่านบัวขาวก็ยังไม่กล้ากระดิกผ่านบัวขาวยังไม่กล้ากระดิกเทพเนรมิตคุมเชิงแล้วเทพคุมเชิงแล้วแล้วก็ปล่อยจะว่างข้างพายปล่อยให้เรือไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ส่งบักหมื่นไปท้าพายุ เบิ่งให้ไหลสุดก็ได้
เรือเที่ยวที่26ระหว่างผ่านบัวขาวร่องน้ำแดงพบกับเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงิน กรรมการไม่รอช้าคว้าธงสีน้ำเงินครับโบกสะบัด บอกว่าเทพเนรมิตเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
มาดูเที่ยวที่ 27 ครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวที่ 3 ในภาคบ่าย เช่นกันครับเที่ยวนี้มีผลครับ ชนะไปเล่นถ้วยกอ แพ้ตกลงมาเล่นถ้วยขอ ไม่มีใครอยากแพ้หรอกครับแต่บางครั้งมันก็สู้ไม่ได้จริงๆ โอ้
จะเว้าเลี้ยงแพ้เว้าเลี้ยงชนะตอกเก้ ถ้าข่อยลงการเมืองท้องถิ่นจะได้แพ้แล้วแพ้อีกข่อยจะได้ย่านแล้ว
ก็ลองสู้ดูแล้ว สักตั้งหนึ่ง มันก็ดันไม่ขึ้นแล้วครับถึงได้ลงมาเปรยๆ
เพราะว่าข่อยลาข่อยจื้อแล้วเมียว่าหน้าเบิดไปหลายทงแล้วแต่ว่าปีหน้านะเจ้าเพิ่นสิเกษียณปี68ถามว่าเสียวอีกบ่ข่อยก็เอาคือเก่า แนวมันมา